จะอะไรโล่งที่หัวแกจับได้
อ๋อ นั่นแกรู้อาการ
มันเร็วไปหน่อย
แกรู้อาการเลยว่าท่านน่ะ
มันเร็วไปหน่อย เออ
แล้วของโยมเป็นยังไงทุกวันเนี่ย ภาวนามาตั้งแต่นู่นมา
ของผมก็หลับดีอย่างเดียวพระอาจารย์ แต่ว่ายังไม่ค่อยจะรู้อะไร แต่ว่ามันก็สบายใจหน่อยเนาะ มันก็จะวางอะไรได้ง่ายแหละ แต่ว่ามันไม่
มันจะวางเวทนาได้ง่าย เพราะว่าโยมไม่รู้จักจิตเนาะ คือเราโยมไม่เห็นนิมิตน่ะนะ
แต่ผมอะมันไม่มีเรื่องฌานไง ผมก็ยังไม่ได้เรื่องฌาน
นั่นเอง เพราะการบำเพ็ญมาแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ แต่ว่ารู้แต่ว่ามันเบา มันสบายเก่าแล้ว มันเบา มันสบาย เหมือนดูเหมือนจิตมันอยู่ปัจจุบัน มันไม่ยึดมั่นถือมั่นเก่าแล้ว
แล้วมันหลับง่ายแค่นั้นแหละ ผมว่าหลับง่าย มันจะหลับแป๊บเดียวแหละ หลับ
ใช่ ว่าเวลาเรานั่งสมาธิก็แป๊บเดียวก็ง่วงหลับแล้ว มันจะหลับง่าย ถ้าคนได้ปฏิบัติได้ถึงระดับนี้แล้วนะ
อาจจะออกไปข้างนอกพอดี
โยมเคยปฏิบัติมาหลายปีหรือยัง
ก็ไปวัดไปอะไร
ไปวัดไปอะไรไปอยู่ค่ะ
ธรรมดา
ปฏิบัติธรรมก็ไป ธรรมก็ไม่เต็มที่เท่าไหร่
ไปที่วัดเรา วัดเรา
ทำพอประมาณ อ๋อ
ครับ
เออ พอประมาณ
ทำตามประเพณี
ลองนึกถึงลิ้นปี่ดู นึกถึงลิ้นปี่เนี่ย ตรงนี้ลิ้นปี่
นึกถึงลิ้นปี่ ตรงหน้าอกลิ้นปี่ เข้าใจไหม
กระดูกซี่โครงชิ้นล่าง
เข้าใจ
จ้า นั่นเนาะ เอานึกถึงลิ้นปี่ดู ถ้าเคยภาวนามา เอาเพ่งซะนี่ เพ่ง เพ่งจี้ไปที่ลิ้นปี่นะ ประคอง ประคองจี้บีบนะ บีบจี้เพ่งเข้าไปที่ลิ้นปี่นะ
ความรู้สึกไว้ตรงนี้
นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ
ตรงนั้นแหละ
พอ พอ เบาๆ ซะ จิตจะหลุดละ ทรงๆ ประคองไว้
ของเดิมไหมครับ
หลุด อาจารย์ หลุดแล้ว หลุดแล้ว จิตหลุดแล้ว จิตหลุดแล้ว
หลุดแล้ว
เป็นยังไงตอนนี้ รู้ไหม รู้สึกไหมว่ามันเบา
รู้สึกมันขึ้นไปทางหัวอะไรไหม รู้สึกมัน
เนี่ย มันเลื่อนขึ้นไปหัวแล้ว ทะลุหน้าหัวตนเองไปแล้วเดี๋ยวนั้น
ทะลุไปแล้ว
ยัง ยัง
ความรู้สึก สังเกตความรู้สึกอะ จิตคือความรู้สึก
ความรู้สึกว่ามันโล่ง มันอะไร
เอามือออกซะ ไอ้ตรงลิ้นปี่นะ เอามือออกซะ เอามือออกซะ
เอามือออก
รู้สึกเบาไหมตอนนี้ เบาโล่งหัวไหม
ค่ะ
เบาโล่งไหม เวลาเราคิดอะไรไปไหนนะ มันดูเหมือนมันอิสระนะ มันไม่ติดเหมือนแต่ก่อน ถ้าจิตอิสระแล้วจะเป็นอย่างนี้แหละ มันจะเบาโล่งเบาสบาย
จะว่าได้เลย
พรุ่งนี้จะโล่งกว่านี้ พรุ่งนี้ก็จะโล่งเบาสบาย ยิ่งหลายๆ วันยิ่งจะรู้สึกว่าดีขึ้นนะ มันนิ่ง คือจิตมันจะนิ่งเหมือนมันไม่ปรุงไม่แต่งเพิ่มอะนะ จิตมันจะเป็นลักษณะรับรู้ แต่ความนึกคิดปรุงแต่งที่ไหลเข้ามาสู่จิตใจเรานี่ เรื่องของความหลงความทุกข์นั้นมันเป็นกิเลสของคนอื่น จิตดวงอื่นมีกิเลสแทรกเข้ามาสู่จิตเรา อันนั้นก็เรื่องธรรมดา เรื่องความนึกคิดปรุงแต่งด้วยสัญญาเดียวกัน เวทนา สัญญาเวทนาเรื่องเดียวกันนั่นแหละ ที่จะไหลแทรกเข้ามา ที่จะทำให้เรารับรู้ชัดเจน คือความหลงกับความทุกข์เท่านั้นแหละ ทีนี้หลังจากนี้ไปก็สังเกตความรู้สึกไปเรื่อยๆ ก็รอลอยครบ10 วันก่อนค่อยส่งความรู้สึกผ่านใบหน้าตนเองขึ้นไปเพื่อถึงชั้นพระนิพพานนะ ก็นึกส่งไปเรื่อยๆสติจะไปสุดไปตื้นแล้วจิตจะทะลุขึ้นไปแล้วก็จะไปสว่างจ้าเหนือหัวตนเองอ่ะ
ดูตัวนี้เสร็จแล้วก็ไล่
พอจิตสว่างจ้าเหนือหัวตนเองสักพักหนึ่งจิต ก็จะลงน่ะลงสติก็ลงเหมือนกันไม่สามารถทรงอยู่ได้ลงมากลับมาทรงอยู่ที่มนุษย์เรานี่แหละทีนี้ก็รักษาจิตตามปกติ
แต่
ไม่ต้องไปส่งจิต
ถ้าดันจิตตัวนี้มันจะปวดหัวใช่ไหมพระอาจารย์
ใช่ถ้าทำตอนนี้จะปวดหัวเลยจะตื้อปวดหัวเลย
เนี่ย ส่ง
ลองทำดูก็ได้ไม่เชื่อ
ปวดหัวตึ๊บเลย
ลองส่งไปดูกลางหัวน่ะ
ที่วันสี่
ลองนึก
เรื่องปัญหาที่ สี่
ชีวิตต่อไปมันก็จะดีขึ้นนะพระอาจารย์
ขึ้นไปดูก็ได้ ถ้านึกขึ้นไปดูจะมึนหัวปวดหัวดอก เริ่มทับแหละสติเริ่มทับแล้วนั่นเริ่มมึนแล้ว
จิตแต่มันจะ คือแน่นจะบึนหัวไหม
เริ่มแล้วเริ่มมึนเริ่มปวดแล้วนะสติมันจะทับสติจะทับลงทับลง
เพื่อที่ก่อน
ถึงว่าลอยครบ10 วันก่อนไงค่อยนึกขึ้นไปต่อ
10 วันค่อยส่งมันจะได้ไม่ปวดหัว
อันนี้เป็นถ้าเรานึกขึ้นไปแล้วเนี่ย10 วันแล้วทีนี้มันจะเบามันจะรู้เท่าทันอาการของกิเลสได้ชัดขึ้นนะ ถ้าเรารอปกติตามทั่วไปเนี่ยรอปกติประมาณนู่นแหละ28 29 วันขึ้นไปนู่นแหละ มันถึงจะถึงชั้นพระนิพพานแล้วจิตจะสว่างจ้าเหนือหัวตนเองอ่ะเนี่ย อันนี้เราก็เลย
บางคนก็รู้
อยากให้เร็วอยากให้เร็วขึ้นเราก็ไปแค่10 วันเราก็นึกขึ้นไปแหละหลังจาก10 วันไปแล้วก็ปฏิบัติตามปกติ เรื่องเพ่งที่ลิ้นปี่ไม่ต้องก็ได้เรื่องนึกขึ้นไปส่งจิตขึ้นไปนี่ก็ไม่ต้องก็ได้รักษาจิตตามปกติทั่วไป แล้วแต่ถนัดถ้าถนัดที่ปลายจมูกเราก็ไปอยู่ที่ปลายจมูกถนัดลิ้นปี่ก็ไปนึกจดจ่อที่ลิ้นปี่นะเพื่อให้จิตเข้ามาสงบมันเอง
ใช้ชีวิตปกติทั่วไป
นั่นแหละค่อยสังเกตอาการไปเรื่อยๆค่อยๆชัดไปดอกความรู้สึกนะสังเกตความรู้สึกเด้อจิตตนเองก็คือความรู้สึกถ้าไม่เห็นจิตก็ไม่เป็นไรดอกเอาความรู้สึกนั่นแหละ เอ๊ะความรู้สึกของเรามันไม่เห็นมันมีอะไรนะมันนิ่งๆว่างๆมันเฉยๆมันไม่กระเตื้องไม่ตื่นนะ มันจะเป็นเฉยๆเหมือนมันว่างมันเฉยนะนั่นแหละความรู้สึกจะเป็นอย่างนั้น แต่ใหม่ๆอาจจะไม่ค่อยชัดเจนดอกเพราะมันไม่สงบนานมันจะสงบเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดจนกว่าจะครบ3 เดือน พอ3 เดือนแล้วจะสงบจะนิ่งมากสงบมากเหมือนว่ามันไม่เจริญไม่ก้าวหน้าไปหน้ามาหลังคือมันไปสุดแล้วเขาเรียกว่าจิตมาสุดแล้วมันก็อยู่แค่นั้นแล้วมันไม่ไปต่อแล้ว มันไม่มีนิพพานหลายชั้นหรอกมันมีชั้นเดียวเท่านั้นนิพพาน <laughs> ถ้าสรุปความแล้ว
โซสเวคือกัน
เบาไหมตอนนี้รู้สึกเบาไหม
แล้ว เบาไหมสึกเบาไหมสบายสบายเบาเนี่ย
เบานั่นแหละนั่นแหละเบาจิตเบาใจเหมือนจิตเรามีความอิสระนะ
แล้วมันจะไม่มีอะไรมากระทบมาตัวง่าย
รู้สึกว่ามันอิสระนะ แต่ก่อนมันไม่เป็นอย่างนี้นะแต่ก่อนมันเราคิดอะไรไปอะไรไปมันมีแต่ความหลงได้เข้ามาบีบคั้นตนเองนะ
แม่
แต่
พวกความเครียดเยอะ
แกเครียด เยอะเพราะว่าเรื่องสามีเสียด้วยเรื่องลูกหลาน
นั่นเอง
หลานลูกหลาน
เรื่องอะไร
อันนี้
ด้วย
พอจิตเรา
บ้านหลังบ้านไม่บักหลังบ้าน
พอจิตสิ้น
ตอนนี้ลูกชายก็ถูกแกมีปัญหาลูกชายแบบว่ามัน
เอา ถูกติดอะไร
ตอนนี้ถูกแบบว่า ติดตารางอยู่เพราะว่ามีปัญหาเรื่อง
อ๋อ
นั่นแหละเรื่องเงินเรื่องทองนั่นแหละ
เอาแค่นี้ก่อนเด้อกันเด้อแค่นี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวจะไปธุระเจริญพร
พระอาจารย์จะไปเหรอ พระอาจารย์แกทำไมแกไวมีแกมีบุญเก่าอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ก็สาเหตุมันเกี่ยวอย่างนี้อาตมาเคยพูดในกลุ่มเนาะว่าถ้าพระพรหมบรรลุธรรมหรือว่าเทวดาท่านบรรลุธรรมแล้วคนรุ่นหลังๆมาจะบรรลุเร็ว
เร็ว
จะผ่านเร็ว
อ๋อไวเนาะ
จิตจะผ่านเร็ว แต่ก่อนใช้เวลาระหว่าง 5 นาทีเดี๋ยวนี้จะอยู่ระหว่างเวลา2
ถามไหม
นาทีมันก็แล้วแต่บุคคลเด้อเนี่ยมันไม่ทุกคนดอกแล้วแต่บุคคล อยากการันตีทุกคนเสมอกันเป็นไปไม่ได้ดอกบางคนก็ไม่ใช่ไม่มีบริวารคือบริวารยังไม่บรรลุธรรมคือไอเราน่ะเป็นลูกศิษย์เขาแล้วทีนี้เราเป็นบริวารเขาแต่คนที่เป็นหัวหน้าเราน่ะเขายังไม่ทันบรรลุธรรมเราก็อาจจะช้าหน่อยแต่ทีนี้คนไหนเขาเป็นหัวหน้าเราเขาบรรลุธรรมไปก่อนเราแล้วเราก็อาจจะเร็วตามนะอย่างนี้นะคืออวิชชาเหล่านั้นไม่สามารถที่เคยหุ้มห่อ
อืม อ๋อ นี่ก็เร็วขึ้น ช่วงหลังเร็ว อ๋อดี
ปกคลุม สติปัญญาของเราไว้น่ะก็เลยจางไปจางไปเพราะหลายๆคนบรรลุธรรมไปก็จางไปเราก็รุ่นหลังๆแล้วก็เลยบรรลุเร็วนี่ความหมาย
อืม ถามไหมสามีนะใครจะถามสามีกันนะ
จะถามสามีสามีเสียชีวิตไปแล้ว3 ปีค่ะ
3 ปีทำ
ชื่ออะไร
เรื่อง
ชื่อนายเพชรไก่แก้วค่ะ
ชื่ออะไรนะ
เพชร
นายเพชรไก่แก้ว
นายเพชรไก่แก้ว นายเพชรไก่
ค่ะ
แกเสีย
แก้ว
เสียไป
เพราะอะไร เสียเพราะอะไร
เสียไปเพราะความดันโลหิตสูงนี่แหละ
เส้นโลหิตแตก
ค่ะ
เส้นโลหิตในสมองแตกปากเบี้ยวเลยเนาะ
เดียวรู้
ปากเบี้ยวเลย
แกรู้เลย
ปากเบี้ยว
เออ
มันตึงขึ้นนี่เลยพอมันแตกแล้วมันตึง
ตอนนี้
ไอเอ็นมันตึงขึ้นนี่เลยตึงขึ้นมาหาไอ้กระหม่อมนี่
เบี้ยว
นี่แกเล่าให้ฟังดอกพูดถึงแกพูดให้ฟัง
ที่เราให้ฟังอังกฤษเนี่ยแต่ตอนนี้เป็นไงบ้าง
ทำให้ปากเบี้ยวเพราะเส้นมันตึงขึ้นมานะมันหยิบขึ้นมาอย่างนี้นะเส้นมันตึงขึ้น สองข้างเลยแกบอก
อ๋อ
ช่วงที่เส้นโลหิตแตกนะ
คนลุก
คือเส้นเลือดมันไม่
เออ
เส้นเลือดมันโขดเขาเรียกเลือดมันโขดตัวมันหดตัว
อืมอืม
อยู่ภูมิเปรตเด้อ บอกให้แกปฏิบัติตามสูตรอาตมาก็ได้
โอเคนะ
ทำในใจเพื่อจะไปเป็นเทวดาพอไปเป็นเทวดาแล้วก็ให้แกปฏิบัติต่อก็มีโอกาสได้ไปนิพพาน
แต่สูง ตอนนี้ให้แก เอาให้แกขึ้นมาหน่อยตอนแรกลงนรกเลยเนี่ย <laughs> แกขึ้นมาหน่อยเปรตได้รับมาเนาะพระอาจารย์เนาะ
จ้า เอามาก่อนก็ตกนรกเนี่ย
แกให้ไป
นะ
ใช่
มาก่อนตกนรกเนี่ย
เมื่อก่อนพระอาจารย์บอกตกนรก
นี่อ๋อนี่มาขึ้นมาเป็นเปรตอันนี้
ใช่เห็นเรื่อง
<laughs> ดีแหละแต่งั้นเอาเจริญพร
ก็แสดงว่าจะได้